ไปลง
คุณขับรถสาธารณะกฎจราจรไม่มีด่าคนบนถนนนี่คือคนดี นี่คือคนดีไม่ต้องไปเดี๋ยวตำรวจมา
ไปโรงพัก
มึงรอดิ
กูเสียเวลา
เอาดิเฮ้ยมันเสียเวลาเท่ากันตำรวจจะมาหรือมึงจะไปตำรวจเสียเวลาเท่ากัน
มันกีดรถเขาเขาจะเลี้ยวเข้า
ไม่กีดครับไม่กีดเดี๋ยวผมจัดการได้ไม่กีด ไม่กีด
มึงจะเอายังไงกับกู
สาธารณะแต่ทำผิดกฎจราจร อ้าวไม่รอตำรวจอ่ะเรียกมาแล้ว ไม่รอตำรวจอ่ะ
ไปทำงาน
เรียกมาแล้วก็เมื่อกี้ปากดีบอกว่ารอตำรวจรอตำรวจก็มาดิ
รอทำไม
คุณขับรถสาธารณะกฎจราจรไม่มีด่าคนบนถนนนี่คือคนดี นี่คือคนดีไม่ต้องไปเดี๋ยวตำรวจมา
ไปโรงพัก
มึงรอดิ
กูเสียเวลา
เอาดิเฮ้ยมันเสียเวลาเท่ากันตำรวจจะมาหรือมึงจะไปตำรวจเสียเวลาเท่ากัน
มันกีดรถเขาเขาจะเลี้ยวเข้า
ไม่กีดครับไม่กีดเดี๋ยวผมจัดการได้ไม่กีด ไม่กีด
มึงจะเอายังไงกับกู
ไม่เอายังไงคุณน่ะปากดีแล้วยังทำมานำว่าคนอื่นบนท้องถนน ขับรถสาธารณะ ขับรถสาธารณะ ดังแน่มึงไม่ต้องกังวล
ก็สาธารณะแล้วทำไม
ดังแน่ไม่ต้องกังวล
ไม่ใช่กูไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงมึงจะบ้า
คุณจะผ่าสัญญาณไฟผมบอกว่าคุณจะเตือนทำไม ตอนนี้บอกไม่ผ่าที่เมื่อกี้หลอยจะผ่าไฟแดง
มึงฟังกูพูดไหม
บีบแต่คนอื่นยูเทิร์นบีบแต่
กูบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยทำเป็นเคารพกฎจราจรมึงเห็นไหมมันเอาเส้นขาวไปมึงเห็นไหม พอเอาเรื่องให้ผ่านละ
ไม่แน่จริงนี่หว่า
ไปบอกแม่งเล่าหว่าสนใจมึงไหม อะไรคืออะไร